ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบไหนซับน้ำดี เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็มาแนะนำนะคะ การเลือกผ้าซับน้ำหลังล้างรถที่ดีที่สุดนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ราคาก็มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันเลยทีเดียวนะคะ แก้มก็มีตัวอย่างผ้าสองแบบนะคะ อาจจะมาเทสให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแก้มก็เลือกผ้าสองแบบนะคะ มาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ อันนี้เราเรียกผ้าตัวนี้ว่าขนยาวนะคะ ฝั่งนี้เป็นขนยาวเป็นของแบรนด์ซูโม่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สี่สิบคูณสี่สิบ นะคะ สี่ร้อย กรัม จี เอส เอ็ม นะคะ จี เอส เอ็ม เนี่ยเขาก็จะย่อมาจากเขาเรียกเป็น ความหนาน้ำหนักนะคะ ที่ที่มันถูกย่อมาแก้มลืมแล้วว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นผ้าขนเกลียวนะคะ ของซูโม่เช่นกันนะคะ อันนี้หนามากเลยนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ หกร้อย แกรมนะคะ จี เอส เอ็ม นะคะ ถ้าคุณผู้ชมเลือกใช้ก็เลือกใช้แกรมเยอะๆเลยนะคะ มันจะซับน้ำได้ดีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าประสิทธิภาพการซับน้ำจะดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแก้มจะลองผ้า ตัวขนยาวก่อนที่เป็น สี่ร้อย สี่ร้อย แกรมนะคะ ค่ะนี่สมมติว่าเราเพิ่งล้างรถเสร็จนะคะ แล้วน้ำก็เกาะอยู่บนบอดี้รถยนต์เราใช่ไหมคะ อ่าโอเคแก้มจะ test ให้ดูนะคะ ก็เป็นฝั่งขนยาวนะคะ วิธี test ก็ลากหนึ่งรอบแค่นั้นนะคะ แล้วจะตอบได้ว่าดีหรือไม่ดีเนาะโอเค ค่ะ ชื่อ โอเค ค่ะ คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆก็ได้นะคะโอเค ตัวนี้นะคะขนยาวก็จริง สี่ร้อย กรัมนะคะ ลากผ้าน้ำก็ยังมีอยู่นะคะ ค่ะแต่ถ้าเราใช้งานจริงๆเราก็สามารถซับไปซับมาได้ แต่เนี้ยแก้มให้ดูว่าความหนาเนี่ยกับการ ลากน้ำหรือซับน้ำเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปไปทดลองตัวหก หกร้อย แกรมนะคะ ค่ะฝั่งนี้ก็สมมุติว่าเราเพิ่งล้างรถเสร็จนะคะ แต่แก้มจะใช้ ผ้าชนิดขนเกลียวนะคะ หกร้อย แกรมนะคะ วิธีก็ลากเหมือนกันนะคะ วิธีเดียวกัน แล้วก็เรามาดูว่าอันไหนจะดีกว่ากัน อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำหนักนะคะ ก็ใช้วิธีที่แบบลากลงมาแบบนี้ ค่ะ โอเคแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่า หกร้อย หกร้อย กรัมเนี่ยยังไงก็ต้องดีกว่าเนื่องจากว่าเขาหนากว่านะคะอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมเลือกนะคะถ้าใครมีกำลังแก้มก็แนะนำเป็นผ้าชนิดขนเกลียวนะคะเวลาเราล้างรถอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะประหยัดเวลาได้เยอะนะคะไม่เมื่อยด้วยค่ะอันนี้ซับน้ำได้ดีค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองผ้าสองชนิดนี้นะคะค่ะ ตัวสี่ร้อยกรัมเนี่ยนะคะแก้มบอกแก้มแนะแก้มในมุมมองของแก้มนะคะอาจจะไม่เหมาะกับซับน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณลูกค้าสามารถใช้ได้นะคะแก้มที่มีขายอยู่ที่ออโต้พาร์ทก็จะแนะนำคุณลูกค้าเป็นเช็ดแว็กนะคะพวกเช็ดแว็กหรือเช็ด body รถยนต์เขาก็ดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะเพราะว่าสี่ร้อยกรัมนะคะ ถ้าเลือกซับน้ำโดยตรงต้องให้พระเอกเราวันนี้นะคะ ก็ชนิดเกลียวหกร้อยกรัมนะคะ จี เอส เอ็ม นะคะคุณลูกค้าก็มีกำลังถึงก็สามารถซื้อตัวนี้เลยดีกว่าเพราะว่าออโต้พาร์ทเนี่ยใช้ทุกวันนะคะ มันดีแก้มก็เลยต้องบอกต่อนะคะแบรนด์ซูโม่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าให้ความสนใจนะคะเพราะว่าเขามีหลากหลายในการดูแลรถยนต์นะคะค่ะแก้มก็ฝากไว้ด้วยนะคะอีกนิดหนึ่งนะคะแก้มขอขายของหน่อยนะคะตอนนี้ออโต้พาร์ทจัด Promotion เคลือบแก้วรถยนต์ราคา แปดพัน บาทนะคะดูแลให้สองปีค่ะและยังไม่พอนะคะนี่ค่ะแถมซิก้าเซเว่นอีกนะคะหนึ่งขวดมูลค่าแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าใครสนใจเรื่องเคลือบแก้วหรือเรื่องผ้านะคะก็โทรมาสอบถามแก้มได้นะคะค่ะวันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุดสวัสดีค่ะ